สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงในหัวข้อ Love Random นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป Random ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ และคลิปนี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่โดยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะเราจะมาทำหัวข้อ Love Random นะคะ เราจะไม่ได้มีหัวข้อที่ตายตัวนะคะ เราจะมาสุ่มจากการข้อความเนาะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะที่เกี่ยวกับความรักนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการข้อความแบบนี้เนาะ เราก็จะ มาสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า วันนี้เนี่ยจะเป็น ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะในเรื่องของความรักเนาะ เราจะมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ โอเค ใบนี้นะคะ โปรดบอกฉันถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรนะคะ ว้าว อันนี้น่าจะ เป็นเกี่ยวกับคนแอบรักแอบชอบนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณชอบฉันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะสำหรับในหัวข้อนี้เนาะโปรดบอกฉันถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคAce of Swords นะคะ 1 ดาบ The Sun Temperance นะคะ Nine of Pentacles Justice Ace of Cups นะคะ Page of Swords Two of Cups The High Priestess Seven of Cups นะคะ โอ้ ความรักเนาะในหัวข้อนี้เข้าใจแล้วว่าทำไม ถึง การข้อความถึงออกบอกว่านะคะ บอกโปรดบอกฉันถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรเนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความรักที่ มันเหมือนกับมันมี ความรู้สึกอะค่ะ ต่อกันค่อนข้างมากเนาะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ มันรับรู้จาก ภายในของเราอะค่ะ เนาะมันเหมือนมันเป็นเซนส์บางอย่างของตัวเราเองอะค่ะหรือเขาเนี่ยที่รู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้คลิกกันนะคะอาจจะเจอกันผ่านสื่อโซเชียลเนาะ อาจจะยังไม่ได้เห็นกันตัวเป็นๆนะคะแต่มีความรู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ย เลิกคิดถึงกันไม่ได้ แต่มันก็ยังไม่มีใครนะคะที่จะเปิดเผยความรู้สึกจริงๆจะกล้าที่จะไปพูดคุยนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปพูดคุยแล้วแต่เขาไม่ได้มีอะไรตอบโต้กลับมานะคะเลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่อยากจะ ขอความชัดเจนฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอความชัดเจนเถอะว่า คุณชอบฉันจริงหรือเปล่านะคะถ้าคุณไม่ได้ชอบเนี่ย ก็โอเค ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะจะตัดใจนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาคนนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ถามว่าความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่แบบ love at first sight อะค่ะความรักแรกพบเนาะแต่เป็นความรักแรกพบที่ บุคคลหนึ่งเนี่ย อาจจะติดความสัมพันธ์อยู่ เลยไม่ได้สานสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะสมมุติว่าถ้าเป็นเขาเนาะ นะคะก็คือสามารถ สลับเหตุการณ์กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนาะแต่แม่หมอฮิปจะหยิบยกในส่วนที่เป็นเขาเนาะนะคะก็คือตัวเขาเนี่ย อาจจะติดความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะแล้วมันเหมือนกับตอนที่ เขาเจอคุณนะคะเขาอะได้ พูดคุยกับหนึ่งคนอยู่เหมือนกับศึกษาดูใจมาระยะหนึ่งแล้วแหละแล้วเขาได้มาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่า แบบคุณแบบว่า มันเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างของเขา โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะจนมันแบบว่า จนเขาเนี่ยได้แบบตัดสินใจคบกับอีกคนนึงไปแล้วอะค่ะ เนาะแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังเลิกสนใจคุณไม่ได้ นะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับ มีกลิ่นแปลกๆนิดๆอะว่าแบบชอบฉันหรือเปล่าสนใจฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจนมาในระยะหนึ่งเนาะแม่หมอฮิมมองว่า ระยะหนึ่งเลยนะคะที่คุณทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะอาจจะมีการโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับอีกคนนึง เนาะอาจจะมีโพสต์แบบบอกเป็นนัยๆอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างเช่นคุณลงรูปเกี่ยวกับท้องฟ้านะคะที่เป็นแบบว่า อย่างสมมติเป็นพระอาทิตย์ตกนะคะเขาคนนั้นเนี่ยก็อาจจะโพสต์ภาพที่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นภาพที่โมเมนต์เดียวกับคุณในช่วงเวลานั้นๆนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้สนใจฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่หมอหิมมองว่ามันมีการที่คนนึงเนี่ยอาจจะเข้าไปพูดคุยเนาะแต่อีกคนนึงเขาไม่ได้พูดคุยกลับมาเนาะด้วยความที่เขาอาจจะมี ความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะเขาก็เลยไม่อยากที่จะให้ความหวังใครเพราะเขาก็อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะนะคะแต่ช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าฉันต้องการความชัดเจนแล้ว นะคะคุณต้องการความชัดเจนมากๆเลยเนาะคุณอยากแค่จะรู้ว่าเขาจะเอายังไงถ้าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะหรือเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะแต่คุณรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปิด นะคะเป็นคนไม่ได้เปิดเผยว่ามีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนอะเนาะแล้วคุณก็รู้สึกว่า จะเอายังไงคุณอยากได้ความชัดเจนมากๆอะค่ะณตอนนี้ถ้าไม่อะไรฉันจะได้ ตัดใจแล้วนะฉันจะได้แบบว่าไปแล้วฉันจะได้แบบไม่คือตัดจบกับความรู้สึกนี้แล้วก็จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะสามารถสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้เนาะแต่แม่หมอฮิปขอยกเป็นตัวคนที่มาดูเนี่ยก็คือเป็นคุณนะคะที่อยากได้ความชัดเจนเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะได้รับฟังคำตอบแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมหรือยังที่จะให้คำตอบกับคุณ นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะเราก็มาดูOracle Card กันบ้างนะคะว่าต้องการจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมเนาะ หรือเป็นความสัมพันธ์ในอนาคตก็ได้นะคะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะคะ Let go of control issue นะคะ อย่าไป กะเกณฑ์นะคะความสัมพันธ์นี้เนาะอย่าไปควบคุมกะเกณฑ์อะไรนะคะปล่อยให้สถานการณ์เนาะเป็นไปอย่าง แบบเป็นไปตามธรรมชาตินะคะอย่าไป กะเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะก็บางทีเนี่ยมันอาจจะมี ช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เขาอาจจะ หรือสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะพาไปนะคะ Soulmate ในบางกรณีนะคะคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็น soulmate เนาะมันเหมือนกับเป็นแบบทดสอบอย่างหนึ่งนะคะในสถานการณ์นี้เนาะถ้าเกิดเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วคุณเข้ามาในจังหวะนั้นพอดีเนี่ยมันเหมือนเป็นการทดสอบของคุณทั้งคู่นะคะว่า ในเรื่องของศีลธรรมเนาะนะคะคนที่มีความรู้สึกต่อกันมากๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยแต่อีกคนนึงเนี่ยค่ะติดความสัมพันธ์อยู่นะคะเหมือนเป็นบททดสอบว่าถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคุณจะเลือกแบบไหนนะคะจะเลือกที่จะตัดจบกับเขานะคะหรือจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนาะเหมือน แต่ ความสัมพันธ์นี้ไพ่ออกมาบอกนะคะว่าเป็น soulmate กันนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเนาะในการที่ เหมือนช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เนี่ยมารู้จักกันเนาะมารู้จักกัน แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์นะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เขาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเขาจบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับเขาเนาะกับคนที่เขา คบอยู่อะค่ะเนาะอันเนี้ยเราก็ไม่รู้นะคะว่าอะไรยังไงเนาะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วถ้า วันหนึ่งเนี่ยคุณกับเขาได้คบกัน แล้วถ้าเกิดมีคนมาชอบเขาแบบเนี้ย นะคะ เราก็เหมือนเป็นการรับรู้ว่าโอเค แบบว่าเขาก็จะไม่มีทางที่จะแบบว่าไปคุยกับคนอื่นหรือนอกใจคุณแน่นอนประมาณนี้นะคะเพราะว่าขนาดตอนที่คุณกับเขาเนี่ยรู้สึกดีๆต่อกันเขามีคอมมิชเมนต์อยู่แล้วนะคะมีแฟนอยู่แล้วหรือมีคนคุยเยอะเนี่ยเขาก็ไม่เลือกที่จะตอบคุณมานะคะมันก็เหมือนเป็นแบบทดสอบอย่างหนึ่งเนาะว่าถ้าเกิดคุณกับเขาได้มาคบกันเนี่ยเขาก็ไม่มีทางที่จะไม่นอกใจหรือใครส่งข้อความอะไรมานะคะเขาก็จะไม่ตอบประมาณนี้นะคะ เนาะก็มาดูต่อไปกันนะคะว่าไพ่ต้องการจะออกมาบอกอะไรนะคะ Very soon นะคะ ให้คุณนะคะเคลียร์พลังงานเนาะไม่ว่าจะ เป็นความรู้สึกลบๆในเรื่องของความรักนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยกำลังจะเคลียร์นะคะเคลียร์สิ่งที่เขาติดขัดอะเนาะในเรื่องนี้เนาะเขาก็ อาจจะเริ่มติดต่อคุณมานะคะหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาแบบว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเอาไพ่ออกมา very soon นะคะเขากำลังอาจจะเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะเพื่อ ให้มันจบลงประมาณนี้นะคะ Children นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะมันอาจจะ มีติดปัญหาในเรื่องของเด็กนะคะ อาจจะเป็นตัว เขาหรือตัวคุณนะคะที่อาจจะมีลูกอยู่แล้วเนาะแล้วอาจจะต้องไปเคลียร์นะคะความสัมพันธ์เก่าๆนะคะที่มันอาจจะมีในเรื่องของมีเรื่องของลูกมาเป็นสิ่งที่เขาจะต้องแบบกลับไปรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้แต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดเด็กๆนะคะที่มันมีเกิดขึ้นเนาะหรือบางทีนะเป็นความที่ มุมมองในความรักที่มันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะอาจจะมีประเด็นในตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Deception นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยณตอนนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ ยังไม่มีการเปิดใจคุยกันที่ชัดเจนมากพอนะคะ ได้แต่ ทำให้เขาได้รู้บางอย่างเปรยๆอะค่ะเนาะมันยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เปิดเผยนิสัยจริงๆเนี่ย ให้กันและกันได้รับรู้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะ ก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ